5 ประโยชน์ของการดื่มน้ำในตอนเช้า 1. ความจำดีและสุขภาพจิตดี สมองครับประกอบไปด้วยน้ำถึง 83% เลยครับเพื่อนๆ แม้แต่ครับการขาดน้ำเพียงเล็กน้อยครับก็ส่งผลต่อการรับรู้ ของเรานะครับ มีงานวิจัยครับชี้ว่าน้ำส่งผลต่อการรับรู้ แล้วก็มีแนวโน้มครับที่จะส่งผลต่อทางจิตของเราด้วยครับ แม้จะไม่แน่ชัดแต่การศึกษาก็ชี้ว่าคนที่ดื่มน้ำตลอดทั้งวันครับจะรู้สึก ว่ามีสุขภาพจิตที่ดีนอกจากคนที่ขาดน้ำครับก็จะมีผลเสียต่อความจำและสมาธิสั้นมากกว่าปกติด้วยนะครับเพื่อนๆ ฉะนั้นครับถ้าอยากเริ่มต้นด้วยวันที่ดีครับ เราก็ควรทานน้ำครับในทุกๆเช้าครับผมตื่นขึ้นมาเราก็ทานน้ำเลยครับเป็นสิ่งแรกเลยครับเพื่อนๆทุกคน 2ครับอารมณ์ดีครับ เมื่อเราได้ทานน้ำครับ การดื่มน้ำครับในตอนเช้าครับ จะทำให้เราอารมณ์ดีนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผลวิจัยครับหากดื่มน้ำน้อยครับหรือปริมาณน้ำในร่างกายน้อยครับก็ จะ ทำให้รู้สึกกระหายน้ำพอเรารู้สึกกระหายน้ำครับก็จะทำให้เราไม่มีสมาธิความสงบลดลงครับแล้วก็อารมณ์ก็เสียได้ง่ายเห็นใครก็โมโหครับภาวะการขาดน้ำครับส่งผลเสียต่ออารมณ์ของเราด้วยถ้าอยากอารมณ์ดีครับผมให้เราดื่มน้ำในทุกๆเช้าแล้วก็ดื่มบ่อยๆครับเพื่อนอย่ารอให้หิวครับหรือว่ากระหายครับให้เราจิบบ่อยๆครับดีต่อ อารมณ์ของเราด้วยครับเพื่อนๆ 3ครับผิวดีครับเพื่อนๆใครอยากผิวพรรณดีครับต้องทานน้ำในทุกๆเช้าครับผิวประกอบด้วยน้ำราว 30 น้ำในผิวครับจะช่วยให้ผิวของเราครับดูสุขภาพดีอวบอิ่มมีความยืดหยุ่นครับการดื่มน้ำครับจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นช่วยป้องกันริ้วรอยครับแล้วก็ช่วยลดรอยหมองคล้ำได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆเราควรดื่มน้ำตั้งแต่ตอนเช้าที่เราตื่นนอนขึ้นมาเลยครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเราจะต้องไปเจอทั้งแดดฝุ่นเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ก่อนเป็นอันดับแรกคือการทานน้ำในตอนเช้าครับเพื่อนๆ 4ช่วยให้ร่างกายพร้อมครับที่สามารถทำทุกกิจกรรมต่างๆในวันนี้ครับเพื่อนๆการดื่มน้ำตั้งแต่เช้าครับจะช่วยเตรียมร่างกายให้พร้อมครับยิ่ง ในการทำกิจวัตรประจำวันครับอย่าลืมว่าน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายครับและอวัยวะต่างๆครับก็ต้องการใช้น้ำไตการดื่มน้ำก็จะช่วยให้ไตขับของเสียออกจากร่างกาย หัวใจและหลอดเลือดดื่มน้ำปริมาณที่ดีก็จะช่วยระบบการทำงานได้เต็มที่ครับข้อต่อต่างๆก็ทำงานไม่ติดขัดน้ำครับเป็นส่วนประกอบสำคัญที่อยู่ตามบริเวณข้อต่อของกระดูกของเราด้วยการที่ดื่มน้ำครับก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดตามข้อได้ทำให้ส่วนต่างๆครับร่างกายของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับเพื่อนๆอันดับที่5ครับดีท็อกซ์ลำไส้ครับที่เป็นสิ่งที่สำคัญ แก่ร่างกายของเราเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเหมือนการขับสารพิษนะครับ การดื่มน้ำตอนเช้าครับจะช่วยล้างสารพิษและสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ในร่างกายของเราออกไปครับได้อย่างง่ายดายและก็เป็นแบบธรรมชาติเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อเวลานอนครับร่างกายครับจะซ่อมแซมอวัยวะต่างๆและจะขับ สารพิษต่างๆครับออกมาทางเหงื่อทางปัสสาวะและรวมถึงอุจจาระที่เราตื่นนอนในตอนทุกๆเช้าครับเพื่อนๆและยิ่ง จะทำให้ระบบการขับถ่ายดีอีกด้วยครับเพื่อนๆ
แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน